เราต้องมาดูสเปคขั้นต่ำมันละ Intel Pentium RAM 256 เมกการ์ดจอโอ้โหไม่โคตรตำนาน โห สเปคปานกลาง Windows 11 Intel Core i9 แรม 64 กิกการ์ดจอ RTX ไม่มีคำไหนนิยามว่าเกมนี้เป็นไปได้มากกว่าคำง่ายๆคำเดียวคำนี้แล้ว เกมนี้เป็นเกมที่สมบูรณ์แบบในแบบของมันเองอยู่แล้ว แม้ว่าจะเป็นความท้าทายคอนเทนต์หรือแม้แต่เพลงประกอบ ทุกอย่างล้วนลงตัวไปหมด แต่ด้วยความที่สเปคเกมท่านแนะนำได้เกินมากกว่าเกมเสร็จแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวกันแนะนำได้เกินมากกว่าความผมมาก ผมเลยไม่รู้ว่าปรับสูงสุดแล้วไข่ของเราจะสวยขนาดไหน แต่แค่สเปคขั้นต่ำก็ได้สังสรรค์ไข่ที่สวยงามออกมาได้ขนาดนี้แล้ว เอาล่ะถึงเวลาที่ต้องทำให้โลกได้รู้แล้วว่าเกมไข่นั้นสนุกแบบไหน สนุกเป็นยังไง แบบนี้เราต้องกดลองเล่นไหนเรามาดูดีกว่าเกมไข่สนุกขนาดไหน 1 2 3 4 9 10 what เอาสัก100เอาสัก100เผื่อมีอะไรเกิดขึ้น ผมว่าผมต้องพึ่งมาโคแล้วว่ะ มาเจอกู auto click ทำไมไข่มันยังไม่แตกวะ ชอบเล่นไข่มากครับ สนุกจนหยุดไม่อยู่ เกมนี้ทำดีมากๆ เกมโอ้ครับ เกมระดับ A แต่เปิดให้เล่นฟรีจริงคอมผมก็ไม่ได้ตกรุ่นนะครับ แต่ปรับภาพระดับ Epic ไม่ไหว เขาโหดมาก ถ้าปรับได้คงได้เห็นเป็นไข่จริงๆเลย แนะนำให้โหลดมาเล่นเลยครับ ยิ่งเล่นไข่เพื่อนยิ่งดี เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย แต่ว่าจริงๆ คือผมจะบอกไปนะครับว่าเกมนี้มันสนุกมาก เป็นเกมที่ภาพสวยนะเฮ้ย อันนี้คือคอมผมไม่เชี่ย จริงๆคอมผมมันไม่ไหวนะ แต่ว่าผมปรับระดับ medium ระดับภาพกลาง ภาพต่ำ แต่ถ้าผมปรับสูงกว่านี้คือคอมผมมันต้องระเบิดแน่นอน ผมเลยไม่กล้าปรับนะครับ เพื่อคนดูทุกท่านนะครับไอสัตว์ไร้สาระ จบคลิป